จะเป็นการร้องจากดาวตลกน้องเต๋านะครับ
คนท้องโตเนี่ย
ก็ขอให้รับฟังกันให้ดีๆนะครับ
บอกแม่แม่เขา
เพลงนี้ไม่ได้ร้องมานานแล้วนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ศึกมายังไม่ได้เล่นเลยนะครับ
คนท้องโตเรียกว่าคนมีลูก
ก็ตั้งใจฟังกันนิดนึงนะครับว่าเสียงของเขา จะสู้สอนรามได้หรือเปล่านะครับผม
ทำบ่ถูกลูก
ตั้งใจฟังกันนิดนึงนะฮะ
ตั้งใจฟัง
ครับผม
คนท้องโต
ถ้าหากว่า ร้องดีแล้วก็ตบรางวัลได้นะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
ครับผม
แป๊บหนึ่งแป๊บ เดี๋ยวมีเรื่องกับมึงก่อน
ทำไม
ทำไมมึงพูดอะไรเนี่ยจะร้อง
ก็บอกให้พาเชียร์
คนท้องโตเรียกว่าคนมีลูกทำบ่ถูกลูกก็บ่มีแต่ทำดีๆสองปีสามคนครึ่งฟ้าครึ่งฝนหัวปีท้ายปี เอ้ยนวลเอ้ย
นี่ร้องหรือพูดเนี่ย
กูน้องมึงเลย
เออ
มีมีอะไรจะถาม อะไรเอ่ยตัวดำๆมีเขา อ่ะ
ขอตอบว่า ควาย
ใช่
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 ควาย
ทุย
เอาเล่นอะไรเนี่ย
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะพี่ มีมุ้งเสือกับมุ้งยุงนะมีมุ้งเสือกับมุ้งยุงให้เลือกสองมุ้งแกจะนอนมุ้งไหนอ่ะ
เสือกัดก็ตายเลยแต่ถ้ายุงกัดเนี่ยตรงคอเกาๆมันไม่สบายก็รักษาหายได้เพราะฉะนั้นขอเลือกมุ้งยุง
โอ้ย นี่เป็นฉันนะฉันไม่เข้าไปหรอกฉันก็นอนข้างนอกไม่ตาย ตัวเล็กๆเหมือนหมา แต่ว่าไม่ใช่หมา อะอะไร
ตอบเลยไม่ขาดแคล้วขอตอบว่าแมวใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่ะกูตอบว่าหมา
ตัวเล็กๆแต่ไม่ใช่หมา ตัวเล็กๆเหมือนหมาแต่ไม่ใช่หมา ว่ามันแปลว่า ลูกหมา อะไรอ่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ